คือมันกดดันตรงที่เราอะเต็มที่เราก็คาดหวังกับผลลัพธ์สิ่งที่เราทุ่มเททำมาพอหวานใจกับกามเทพมารวมกันเราก็เลยอยากได้เพลงที่มันแบบสื่อถึงความรักแบบเรื่องเสน่ห์หรือว่าการจีบการหยอดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาสักหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Sweetheart ค่ะ
Sweetheart ค่ะ Winter ค่ะ
ซัมเมอร์ค่ะ ตัวแทนของหน้าร้อนค่ะ ซัมเมอร์จะรับหน้าที่หลักในการเป็นนักร้องนำค่ะ
ค่ะแล้วก็ส่วนของ Winter นะคะก็จะเป็นแรปค่ะจะเป็นคนแรปหลักใน unit นี้นะคะแล้วก็จะมีการเต้นแล้วก็มีแต่งเพลงด้วยค่ะ ของ Winter นะคะของ Winter ก็ตรงตามชื่อ Winter เลยค่ะ Winter แปลว่าฤดูหนาวก็จะมีความ cool ความ cold ใช่ไหมคะมันจะเป็นอะไรที่เย็นๆเนาะ Winter ก็รู้สึกว่าตัวเองอะมีความเข้ากันกับตรงนี้เพราะว่า Winter ก็มีความใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็สุขุมเป็นผู้ใหญ่ก็จะสวนทางกับของ Summer ค่ะ
สำหรับซัมเมอร์นะคะซัมเมอร์ก็จะเป็นคนที่มีความสดใสนะคะ มี energy ค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ มีความเฮฮาร่าเริงสนุกสนานนะคะ แล้วก็อาจจะมีความเด๋อๆด๋าๆบ้างบางทีค่ะ ก็จะตรงข้ามกับวินเทอร์เลย ค่ะสำหรับซัมเมอร์นะคะก็มีบ้างค่ะมีทั้งความตื่นเต้นแล้วก็ทั้งความกดดันบ้างนะคะแต่ว่าก็ดีใจค่ะที่มีแบบว่ามีพี่ๆในค่ายนะคะหลายๆคนก็คอยให้คำแนะนำค่ะแล้วก็ให้กำลังใจอยู่เสมอก็เลยทำให้แบบว่าคลายความตื่นเต้นและความกดดันลงไปได้เยอะเลยค่ะ
ของ Winter ก็รู้สึกเหมือนกันกับ Summer ค่ะมันมีทั้งตื่นเต้นแล้วก็กดดันคือมันกดดันตรงที่เราอะเต็มที่เราก็คาดหวังกับผลลัพธ์สิ่งที่เราทุ่มเททำมาแต่ในส่วนของความตื่นเต้นก็คือระหว่างที่เราทำทุ่มเทไปกับมันเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะมันก็เลยเป็นเหมือนแบบผสมผสานความรู้สึก mixed feeling แล้วก็ นั่นแหละค่ะก็แต่ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ สำหรับ Winter นะคะจะเรียกว่ายากหรือยังไงไหมดีคือมันมีการ audition เนาะแล้วก็ต้องมีการแบบเตรียมตัวมีการทดสอบเป็นขั้นเป็นตอน Winter ก็รู้สึกว่าเออมันคงน่าจะเรียกว่าท้าทายแหละเพราะว่ามันก็คือการทดสอบอย่างหนึ่งเนาะว่าเราจะสามารถพูดได้ดีไหมตอบได้ดีไหมความสามารถเราได้ไหมแล้วแบบคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชื่นชอบเราหรือเปล่า Winter ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ทั้งง่ายทั้งยากแต่เรียกว่าท้าทายแล้วกันค่ะอืม
สำหรับซัมเมอร์นะคะก็รู้สึกว่าก็ยากในระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าเราก็จะมีการ audition นะคะเราก็ต้องผ่านไปเป็นลำดับขั้นตอนของ audition แต่ละรอบเนี่ยค่ะก็มีทั้งความตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวนะคะในการ audition แต่ละครั้งมาก็ถือว่ายากยากพอสมควรเลยค่ะแต่ว่าพวกหนูก็ดีใจมากค่ะที่แบบว่าได้ผ่านเข้ามาจนถึงรอบสุดท้ายนะคะพวกหนูก็ผ่านมารอบเดียวกันด้วยค่ะใช่ค่ะ
แม้ว่าเราจะยังไม่สนิท แต่ก็เกือบจะคิสกันแล้วเธอสายตาเธอมันบอกมันหลงไหลดูก็รู้ว่าเธอน่ะคลั่งไคล้ฉันก็
ค่ะก็สำหรับเพลงน่ารักยกกำลังสองนะคะเรียกว่าเป็นเพลงเปิดตัวของพวกเราแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเพลงที่แบบว่า present character นะคะแล้วก็ความเป็น Sweetheart ของเรานะคะแบบว่ามีทั้งความหวานน่ารักสดใสแล้วก็ยังมีท่อนแรปที่แบบว่าแสดงถึงความ cool นะคะของ Winter ซึ่งพวกเราก็มีส่วนร่วมนะคะในการใส่ character นะคะแล้วก็ความชอบของเราเนี่ยเข้าไปในเนื้อเพลงด้วยซึ่งเนื้อเพลงนี้ก็เดี๋ยวให้ Winter พูดดีกว่า <chuckles>
อืม ค่ะก็ Winter ก็เป็นคนแต่งเนื้อเพลงแล้วก็เมโลดี้ให้กับเพลงน่ารักยกกำลังสองนะคะคือตอนแรกที่แต่งอะก็เหมือนเราต้องการที่จะ clarify อธิบายความเป็น Sweetheart ออกมาให้ได้อย่างดีที่สุดค่ะ Sweetheart มันก็แปลว่าหวานใจเนาะแล้วก็แบบไปผูกกับ character ของความเป็นคิวปิดที่เป็นกามเทพค่ะพอหวานใจกับกามเทพมารวมกันเราก็เลยอยากได้เพลงที่มันแบบสื่อถึงความรักแบบเรื่องเสน่ห์หรือว่าการจีบการหยอดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาสักหน่อย เนื้อเพลงมันก็เลยจะเป็นการแบบเหมือนจีบเหมือนหยอดเชื้อเชิญคนฟังอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็สำหรับชื่อเพลงนะคะทำไมต้องน่ารักยกกำลังสองก็เพราะว่าเรามากันสองคนมีทั้ง Winter แล้วก็ Summer เนี่ยน่ารักอย่างเดียวไม่พอ่ต้องน่ารักยกกำลังสองเท่านั้นค่ะ
ใช
Baby I'm gonna make you go crazy ฉันมีให้เธอทั้งตัวและหัวใจ Yes, that's right เพราะว่าฉันไม่เหมือนใคร
ความพิเศษของเพลงนี้ก็คือการที่เราสองคนสามารถใส่ character ของเราสองคนลงไปในเพลงได้แบบเต็มที่มากเลยเราอยากได้เพลงสไตล์แบบนี้อยากได้เป็นแนวนี้นะอยากมีท่อนร้องแบบนี้อยากมีแรปแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่พิเศษมากเพราะว่ามันบอกความเป็นตัวตนของเราได้อย่างดีมากๆจริงๆแล้วก็มีส่วนของการที่เราได้ไปร่วมงานกับ ท่านอื่นด้วยใช่ไหมคะซัมเมอร์
ใช่ค่ะเพลงนี้นะคะพวกเราก็มีโอกาสนะคะได้ร่วมงานนะคะกับพี่โอ๊ค Big Ass นะคะก็ได้มา Mix Mastering นะคะเพลงนี้ให้กับพวกเรา Sweetheart ด้วยค่ะ ซัมเมอร์คิดว่าความพิเศษนะคะของการเป็น Virtual Talent เนี่ย ซัมเมอร์ชอบในความที่เราเนี่ยสามารถ present character ของเรานะคะน้ำเสียงสไตล์นิสัย personality ต่างๆเนี่ยออกมาได้นะคะผ่านเสียงของเราแล้วก็ตัวโมเดลของเราโดยที่ปราศจากภายนอกหรือว่าตรงจุดอื่นนะคะแล้วก็ยังมีความพิเศษตรงจุดที่ว่าเราเนี่ยสามารถเติมแต่งจินตนาการของเราเข้าไปได้นะคะว่าเราแบบอยากจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะลักษณะเป็นยังไงสีผมยังไงแต่งตัวใส่เสื้อผ้ายังไงประมาณนี้ค่ะ
ของ Winter ก็มีความคิดคล้ายกับ Summer เลยค่ะแต่ Winter เนี่ยจะชื่นชมใน point ของตรงที่ Virtual Talent เนี่ยเสมือนเนี่ย Winter รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้จินตนาการเราแบบไปได้อีกไปได้อีกอะแบบจินตนาการเราล้ำไปได้เรื่อยๆเพราะว่าเราสามารถสร้างสรรค์อะไรก็ได้ใช่ไหมคะมันเป็นจุดที่สามารถทำให้กรอบจินตนาการของเราเนี่ยไปได้ไกลมากเลยค่ะแล้วมันก็เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็สนุกมากด้วยค่ะ แน่นอนเลยนะคะก็อยากจะออกผลงานเพลงออกมาอีกเยอะๆค่ะเป็นผลงานเพลงดีๆมีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้ฟังอีกเยอะๆอาจจะเป็นเพลงที่ present ความเป็นตัวของเราเนี่ยที่แตกต่างกันไปเพลงนี้อาจจะน่ารักเพลงหน้าอาจจะเปลี่ยนแนวอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็อยากจะทำเพลงออกมาหลากหลายแนวให้ทุกคนได้แบบเห็นเราในมุมมองต่างๆแบบเสน่ห์ตรงต่างๆด้วยค่ะแล้วก็อยากที่จะเข้าถึงทุกคนมากขึ้นค่ะอยากให้ Virtual Talent Sweetheart เนี่ยเป็นที่รู้จักของทุกคนนะคะแล้วก็ Virtual Talent เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนฟังแล้วก็ส่วนหนึ่งของ Entertainment เหมือนกัน
ใช่ค่ะพวกเราก็อยากที่จะให้นะคะ Virtual Talent เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้พบเห็นได้ทั่วไปนะคะได้รู้จักกับพวกเรามากขึ้นก็คิดว่าเร็วๆนี้ก็คงจะได้เห็นผลงานของพวกเราแล้วก็ได้เห็นพวกเราบนหน้าจอมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากมาติดตาม Summer นะคะก็สามารถนะคะ Summer มีทั้งหมดนะคะ3ช่องทาง1นะคะ Twitter YouTube แล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะซึ่งทั้ง3ช่องทางเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะก็จะเป็น @summ เลข3นะคะแล้วก็ตัว r underscore แล้วก็ vz ค่ะ
ค่ะก็ของ Winter นะคะก็จะเหมือนของ Summer ค่ะมี3ช่องทางก็จะมี TikTok นะคะ Twitter หรือว่า X แล้วก็ YouTube ค่ะทั้ง3ช่องทางก็ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะเป็น Winter นะคะตัว E เป็นเลข3 underscore VC หรือว่า VZ นั่นเองค่ะ search ไปก็เจอเลยค่ะทั้ง3ช่องทางฝากด้วยนะคะ
Hey baby I'm gonna make you go crazy ฉันมีให้เธอทั้งตัวและหัวใจ Yes that's right เพราะว่าฉันไม่เหมือนใคร Oh baby ที่เราพบเจอด้วยกันในครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้เธอไปเป็นของใคร Because you're mine เพราะน่ารักยกกำลังสองของฉันนั้นไม่เหมือนใคร
Hey baby I'm gonna make you go crazy ฉันมีให้เธอทั้งตัวและหัวใจ Yes that's right เพราะว่าฉันไม่เหมือนใคร Oh baby ที่เราพบเจอด้วยกัน